สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องฮักฐา คนปะคำคือเก่ามื้อนี้ลมแฮง พามาเที่ยวสวน นี่อันนี้กล้วยกล้วยมือนาง กล้วยมือนางจะออกต้นสีแดงๆดำๆโอ้ยอันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวติ ข้าวโพดข้าวเหนียว ป้าเพิ่นปลูก กล้วยปลูกข้าวเดียวบักอย่างงาม สวยงามมากมื้อนี้เฮาสิมาเก็บผักในสวนจ้า นี่ วันนี้เราจะมาเก็บผักกัน อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวจักหน่อยก็สิงามแล้ว อันนี้ก็ข่าเหลือง อันนี้มีแต่ข่าเหลืองติ
มิตรคาเดียงขึ้นมาหนีตะคาเดียงเบิด
งาม
ค่า สองรอบกันตัวคาแดงกับคา
บ่ได้เอาไมค์มาเนาะเว้ากันบ่ได้ยินดอกนะ อยู่ทางพุ่น เสียงป้าพูดไม่ได้ยินหรอก เพราะว่า อันนี้ ผักบุ้งอีหยังผักบุ้งขาวผักบุ้งแก้ว คือเอามาปลูกต้นเดียว คือเอามาปลูกต้นเดียว
บ่แล้ว
คือมันเกิดเอง
ปลูกร้านนี่ปลูกเนาะ
โอ้ บ่หดพริกตินี่
โอ้ดอกกันว่าข้าวโพดมันซึมบ่ทัน
วันนี้เราจะมาเก็บผักมะน้ำ บักน้ำเต้า ป๊าด
ไปบ้าน
โอ้เก็บไปกรุงเทพติ
กันนอนมันก็แรกมันหน่วยใหญ่เลยดิ
แม่มันหน่วยใหญ่มันกินบ่แซ่บ
ข้าวเดียวมัน
อันนี้มาหยอดข้าวโพด
อุ้ยมัน
หยอดเอาดิ
ว่ามันเกิดประทันเขาก็เลยหยอด
ตัก น้ำหยอดเอาคือสมัยเก่านะ <laughs> อันนี้มันเกิดบ่ทันเขา ตักน้ำหยอด
ประทันเขาก็เลยเอาน้ำ
จั่งซี้สมัยแต่เก่าหยอดเอาจั่งซี้ล่ะ ตักน้ำหยอดอันนี้มันเกิดบ่ทันหมู่ ฝนแห้งก่อน
มันเกิดจะดูฟังทางพูด
แต่ว่าหมู่มันเกิดแล้วก็มี
ที่อันนี้มัน
อันนี้ปลูกทีหลังปลูกเบิดเป็นห่อพู้นติ
หลายปีอยู่แต่ได้เนี่ย แนวในสั่งเขามาแบบนี้ก็เลยมาปลูกแล้วก็เลยไปแกะมันได้กินแล้วก็เลยแกะเอาในมาปลูกต้นนะ
ใส่มันแก้วนั่นปลูกไว้ไส
แก้วนั่นก็อยู่ คลองนั่นเอานะเอาอันหัวมัน
สิเพาะอีกอยู่
พูนได้อยู่ลอกแรก หลายเด้อ
สิเพาะอีกอยู่ เอ้าอันนี้ต้นนี้หยังโหระพาติรึหยัง แม่นบ่
ตากำลังกา
โอ้จักหน่อยนี่บ่อึดแนวอยู่แนวกินเดะนี่ โอ้อันนี้แสดงว่ามันเกิดเอง
เกิดเองว่าเป็นโหระพาได้หยา
ติต้นหญ้า ว่าเป็นโหระพา
หยาตัว
กล้วยแหมปลูกคราวเดียวบักอย่างงามเลยป๊าดหน่วยนี้จงไว้เอาแนว
ใหญ่แล้วตรงนี้
นี่มะน้ำเต้า
ตกบาท
เอาหน่วยน้อยๆไปต้ม มาเก็บผัก นี่เด้หน่วยน้อยๆจั่งซี้บ่เอาติ
ไป
นี่ให้มันน้อย
ไปละ
เนี่ย
หน่อยแห้ง นี่ผมมันเก็บ ใส่นี่
ต้องเก็บทุกวัน
ใหญ่ เก็บทุกวัน
บ่เก็บไปให้ บ่เก็บไปขาย
ไหนได้หรอผมมีสาวเด็กตัว
ติ
เป็นนักที่สุดของ
ปลูกน้อยๆ5-6พุ่มหนึ่งก็ได้ขายเดะนี่
แจกพี่น้องกินเขาได้ขายพวก
<laughs> ทั้งแจกกินทั้งได้ขาย
พี่น้องกินกันมื้อนี้มื้ออื่นเอาไปขายมื้อหลังมาให้พี่น้องกินมื้อฮื้อเอาไปขาย
ขายมื้อเว้นมื้อแจกพี่น้องมื้อเว้นมื้อ <laughs> มื้อคืนก็ต้ม คืนก็ต้มกินแต่ว่า ก๋วยเตี๋ยว
เป็นขายสิได้อยู่มื้อละ50 บาท50 บาท
โอ้ยก็สา5-6พุ่มหนึ่งเนาะ
ได้ เนี่ยเอาผมใส่เตี้ยเดียว
เอาเคี่ยเดียวตินี่ เคี่ยเดียวอีหยังคือใหญ่คักแท้
เอาไปบ้างนะเปียวเดียวอยู่
ป๊าดว่าแม่น5-6พุ่ม
เดียว ช่วงบ้านนี่หมู่บ้านนี่มันออกหลายเก็บไปแล้วคู่นึงเต็มคู่นี่หลังบ้าน
ปลู กเคี่ยเดียวอั่นขายได้มื้อละ50 บาท <laughs> เคี่ยเดียวเดี๋ยวนี้ปลูกเคี่ยเดียวเอาไปส่งแม่ค้า แม่ค้าอยู่บ้าน น้ำมันดกน้ำเต้าน้อย ถ้าน้อยๆข้างหลังก็บ่มีใน โอ๊ยพายกระเป๋าโอ้เนี่ยเงาเดียวเนี่ย นี่แหม เงาเดียวเป็นหน่วยเก็บขายส่งร้านค้าได้มื้อละ50 บาท ได้กินพร้อม
น้องได้กินได้แจกเบิดจุ่มเบิดแดงไปเลย เจ้าก็ไปแล้ว
นี่เด้3-4หน่วยพู้นตั่ว
มื้อเช้ามาบางเช้านี่ก็เก็บไปแล้ว7 หน่วยแล้ว
คือเก็บไปหน่อย
เอาไปต้มกลางเว้นเด้
นี่เด้ นี่หน่วยหนึ่ง ต้องย่างไล่ไปทีละอันนี้แต่ไคอยู่ใบมันบ่หลาย มันเก็บง่ายกว่าบักแฟงอยู่บักแฟงมันใบหลาย ใบหลายคายก็คายพร้อม ตอนแม่ใหญ่แพง
ตกมันตั้งแต่เร็วเลย
ฮะ
ตกอย่างเดียว แต่เห็นข้าวเดียวนั่นแม่ขึ้นมา
เอาเราก็รดน้ำเอาตั่ว
โอ้ยบ่โหด ปล่อยมันไปธรรมชาติ
ถ้ารดน้ำมันก็สิเป็นหน่วยดีเป็นได้เบิดปีพู้นล่ะนะ
หายใจที่นะ แต่เกี้ยนึงปลูกไว้กินนี่กำลังทำ
อ๋อ ดินมันงามเนาะมันก็เลย ปลูกเคียเดียวหนึ่งก็ยังได้ขาย
ก็ไปวัดก็ได้แต่ก็เติม
ได้ พี่ทั้งพี่ หลายหน่วยอยู่พี่มาเก็บ นี่
ต้มไปวัด
มีหน่วยหนึ่ง
วัดต้นน้อยหน่อยปล่อยแปรไป
3-4หน่วยพุ่น
ไปละ
นี่ นั่นละเออเดมือเข้าไป พูนอีกหน่วยหนึ่งทางพี่ นี่ เบิดไป พูนเดหน่วยหนึ่งเออ
สามเที่ยโอ้ย เอาลงไป
ซัวปลูกซ้ำนี่ปลูก3หลุมมันก็เต็มแปลงถึงตัวเนี่ย
มันบ่มีอะไรอยู่ซื่อ
นั่นแหละถ้าสมมุติเราปลูกหลายใบมันก็สิคมกันแต่ถ้าเราปลูก
มันนะ
อันนี้ปลูก
กันอยู่นี่ปลูกแค่สองหลุมเท่านั้นล่ะสองหลุมมันสิเต็มแปลงเลย
นั่นแหละปลูก เออปลูก2หลุมก็ยังเต็มแปลงอันนี้เบิ่งขนาดปลูกหลุมเดียวเด้นี่
มันอยู่ เงาเดียวเนาะ
เงาเดียวต้นเดียวนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ได้เครื่องแปลงพุ่นแหม ขนาดปลูกเงาเดียวแหม ปลูกเงาเดียว เต็มแปลงเกือบหนึ่งงานพุ่น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเราก็สิพามาชมสวนอีกจ้าพี่น้อง แต่ว่าอยู่ข้างล่างน่ะมีบักหลายอย่างเลย แต่มื้อนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม